สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เหรียญนั่นเรือหงส์เรือหงส์อันนี้ผู้ผู้สั้นหรือผู้ยาวป้าเดือนก็บ่รู้จักคือกันเนาะพี่น้อง เห็นแต่เพิ่นว่าอันผู้สั้นสิเป็นมนมนอันนี้ก็เหรียญนี้คือกันเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องป้าเดือนมารีวิวให้เบิ่งซื่อเพราะว่าป้าเดือนก็บ่ค่อยรู้จักข้อมูลปานใดให้ป้าเดือนได้ไปได้หนังสือมาก่อนป้าเดือนสิเอามาอ่านให้ฟังเด้อพี่น้องเพิ่นว่าผู้สั้นสิเป็นมนมนอันนี้ก็คือสิแม่นผู้สั้นอยู่ดอกติเนาะป้าเดือนก็บ่นั่นป้าเดือนเลยเอามาให้เบิ่งคันเหรียญนั่นเรือหงส์มันพศสองพันห้าร้อยเห็นป้าเดือนเห็นอยู่ในอันนั้นเนาะเพิ่นว่ามีราคาพศสองพันห้าร้อยเท่าใดล่ะยี่สิบเก้าที่คันป้าเดือนจำบ่ผิดเนาะอันนี้มันพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเนาะค่ะเนาะยี่สิบก็สิราคาบ่แพงปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าก็สิแพงกว่าหน้าเหรียญอยู่เนาะผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้องเหรียญมีราคาไปข้างหน้าอยู่อันนี้ป้าเดือนก็มารีวิวให้เบิ่งซื่อให้มาให้เบิ่งว่าอันนี้ผู้สั้นหรือผู้ยาวเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เหรียญผ่านการใช้งานแล้วผ่านการใช้งานแล้วเนาะค่ะเนาะหนึ่งบาทเรือหงส์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสมัยแต่กี้ก็สิหาง่ายอยู่ล่ะพี่น้องแต่ว่าเราบ่ได้เก็บไว้เนาะตั้งแต่ก่อนนี่อั่นพศนั้นพศนี้ออกมาก็บ่ค่อยได้เก็บปานใดก็เก็บไว้แต่แค่เล็กเล็กน้อยน้อยซื่อซื่อบ่ได้เก็บแบบเป็นล่ำเป็นสันเก็บไว้ท่าอั่นอั่นเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราก็บ่รู้ก็เก็บไว้พอได้อั่นเบิ่งซื่อซื่อบ่ได้เก็บไว้อั่นแบบหลายหลายคือเขาเจ้าหลายพศคือเขาเจ้าอันนี้ก็เก็บไว้เป็นบางส่วนซื่อซื่อที่เราอั่นเพราะว่าเราก็บ่มีเงินปานใดเนาะเราก็เก็บไว้เท่าเราเก็บได้ล่ะพี่น้องสมัยแต่กี้ก็บ่ได้ตั้งหน้าตั้งตาเก็บเอาแท้แท้ว่าว่าดอกคือกันกับเราใช้บ่เบิดจั่งซี้เราก็เก็บไว้เก็บไว้ท่าเบิ่งจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็เลยนั่นมาให้พี่น้องเราเบิ่งนำจั่งซี้ล่ะ เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่ อั่น ผ่านการใช้งานแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็บ่ได้ อั่น เอาเหรียญใหม่ใหม่มาเก็บไว้ตั้งหน้าตั้งตาเก็บไว้ดอก แต่ก่อนนี่ก็ได้ ของป้าเดือนเก็บไว้ก็เก็บไว้แต่โดนอยู่ แต่ว่าป้าเดือนก็บ่ได้เก็บเป็นนั่น อันแบบ อั่น เก็บไว้ อั่น คือ อั่น ซุมเรา อั่น ผ่านการใช้งานแล้วจั่งซี้ เราเหลือจาก อั่น ที่อันนั้นเราก็เก็บเล็กเล็กน้อยน้อยซื่อซื่อนะพี่น้อง เป็นจั่งซั้น เก็บเล็กเล็กน้อยน้อยไว้ บัดพอมาช่วงหลังหลังนี่จั่งค่อยรู้จักว่าเก็บ แต่ก่อนนี่เก็บอยู่แต่ว่าหั้นเก็บบ่แบบ เป็นล่ำเป็นสันจั่งซี้เนาะพี่น้อง เก็บแต่ก่อนเก็บได้ก็ อือ ได้เป็นบางอย่างบางอันจั่งซี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้หลายปานใด แต่กี้เราก็บ่รู้เกี่ยวกับเหรียญซื่อซื่อ เพียงแต่ว่าอยากเก็บไว้ซื่อซื่อ แต่ก่อนก็เก็บไว้เหรียญห้าสิบ เหรียญสลึง แต่ก็เอาไปลง อั่น เวลาเขาเจ้ามี อั่น งานโบสถ์งานศีลหรือว่าขึ้นบ้านใหม่ขุดหลุมจั่งซี้ เอาไปใส่ในใต้หลุมใต้หยังประมาณนี้แหมพี่น้อง แบงก์ยี่สิบคือกัน ของป้าเดือนก็หลายแบงก์เดะ ป้าเดือนเอาไปใส่ อั่น อันนั้นของ อั่น ลูก แบงก์ยี่สิบเอาไปใส่เรือนให้ลูก กับเรือนเวลาเราปลูกเรือนใหม่ขึ้น เสาเอกเสาโทจั่งซี้แหมพี่น้อง ป้าเดือนก็มารีวิวเหรียญให้เบิ่งก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง รีวิวเหรียญให้เบิ่ง อันนี้ก็เรือหงส์เนาะค่ะเนาะ ก็สิพูสั้นอยู่ดอก ป้าเดือนก็บ่ค่อยรู้ปานใด เว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยเด้อพี่น้อง เหรียญสิบตาเรือหงส์ โอ้ เหรียญบาทตาเรือหงส์จั่งซี้ล่ะ ก็เว้าผิดอีกแล้ว ขอโทษขออภัยเด้อ โอ้ย เหรียญ อั่น บาทพี่น้อง เหรียญบาท เว้าผิดอีกแล้ว เหรียญหนึ่งบาทตาเรือหงส์ โอ้ย เว้าถูกเว้าผิดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง พี่น้องเลยสินาย อยากรีวิวก็เว้าหลงหน้าหลงหลัง เดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คันป้าเดือนได้ข้อมูลมาหลายๆ ป้าเดือนสิมาอ่านให้ฟังเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยก่อนตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆผู้มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาโชคดีมีชัยตลอดไปเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ